สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ◄ชิว Survival นะครับ Chill Survival นี่ก็คือแบบสบายๆนะผ่อนคลายนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่นะครับคือเซิร์ฟเวอร์ AI นะครับ ก็ใครอยากเล่นก็เข้ามาร่วมกันได้นะครับ โดยวันนี้ครับผมก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแล้วผมจะพาชมเมืองด้วยนะครับซึ่งผมเคยพาชมเมืองไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็น เมืองของกลุ่มเราเองนะครับกลุ่ม HBM Club Network นั่นเองนะครับที่ได้เข้ามาเล่นนะครับ คนที่ได้เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีอยู่ 3 คนนะครับที่อยู่ในกลุ่มเรานะครับก็คือผมนะครับแล้วก็คุณโจลีดี้นะครับแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับอย่างนนตี้บอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปพาชมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราขอทำภารกิจอะไร ที่บ้านเราก่อนละกันนะเดี๋ยวถือว่าเป็นโอกาสพาชมบ้านผมเลยละกันเนาะโดยอย่างแรกครับให้พอเรามาที่ spawn เนี่ยเกิดมาครับก็ register อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็เดินมายังตรงนี้ครับจะเจอ spawn เก่าครับให้คุณเข้าไปที่ spawn เก่านะ และตัวหนังสือมันก็จะโชว์ไม่ครบนะครับก็นี่คือเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะเนี่ยโอ้โหตัวหนังสือมันโชว์ไม่ครบ <laughs> โอเคครับแล้วเราก็จะมาเห็นบ้านมากมายครับไม่ต้องสนนะครับบ้านหรูๆนะเห็นบ้านไหนหรูสุดนะครับ คาดเดาไว้เลยนะครับว่าไม่ใช่บ้านผมนะครับเพราะบ้านผมสร้างไม่เสร็จนะครับ <laughs> ไม่เสร็จจนกระทั่งต้องทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ spawn วิ่งมาครับ อยู่ไม่ไกลมากครับใกล้นิดเดียวนะครับไกลมากนะครับเดิน3 ก้าวถึงนะครับจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะจริงเลยนะครับ มาถึงตรงนี้ครับแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายครับ ตรงนู้นเลยครับจะเจอ protect บ้านผมครับซึ่งก็ผมก็ ว่างจัดครับสร้าง ประติมากรรมป้ายไว้เนี่ยมาอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคในวันนี้ครับเราจะทำการไปหาดาบเพชรเพิ่มก่อนผมไม่เคยขุดเพชรเจอเลยนะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยแต่ทำไมผม มี ดาบเพชรนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแลกให้ดูด้วยเลยนะเพราะเดี๋ยวผมจะเอาดาบเพชรมาด้วย เฮ้ยยายแมงมุมอยู่ไหน เจออีกอันนึงแล้วครับ โอเค อย่างแรกคือเรามีไม้อยู่ครบเรียบร้อยก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกับพวกนี้ครับครับดาบเหล็กมาก่อนนะครับแล้วก็ โอเคเรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปยัง spawn นะครับทับ spawn กลับไปเลย โอเคนั่นคือทางไปบ้านผมนะครับบ้านผมมีอยู่หลังเดียวนะที่สร้างสวยเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทำไมผมเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะหวัดดี หวัดดีหวัดดีคนขายของเป็นไงบ้างขอแลกของหน่อยนะ ต้องการของมากเลยที่ผมมาแลกของนี้เพราะว่าผมจะไปสู้กับ pig ซอมบี้ครับ ทำไมต้องสู้กับ pig ซอมบี้ครับเพราะว่าเราต้องหาเงินมาซื้อ protect นั่นเองแต่เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับ มาเราจะไปชมบ้านของกลุ่มเรากันก่อนนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็เห็นไปแล้วนะครับของผมนะครับเป็น อย่าเรียกว่าบ้านเลยครับเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ข้างทางดีกว่านะครับเรียกว่า ร้านปักชำนะครับปักต้นไม้ก็ได้ช่างมันเถอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือ แหล่งบ้านของพวกเรานะครับซึ่งจริงๆถ้าใครอยากมาจริงๆผมก็อยากให้คนอื่นมาได้นะแต่ว่า คิดไปคิดมาไม่ให้ดีกว่าครับเพราะว่า ก็เห็นอยู่ว่าพอมาถึงก็จะมาสร้างใช่ไหมสร้างไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าบางคนเขาจะสร้าง แต่ยังไม่สร้างไงวาง protect ไว้ก่อนครับ แล้ววาง protect ไว้แบบคล้ายๆจองพื้นที่ไว้ แต่ไม่ทำสุดท้ายไม่ได้ทำพวกเราจะมาทำก็ทำไม่ได้ครับ โอเค มาเราเข้าเรื่องก่อนครับ นี่เป็นสวนกลางนะครับที่เรา กลุ่มนะครับได้มาวางปลูกกันไว้นะครับ โดยจริงๆผมหา Nether Fortress ไม่เจอนะ ผมเลยต้องทำการซื้อ ตัวต้นกำเนิดนะครับ Nether Wart นะครับ มาจากคุณฟ็อกอาร์ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็ได้มากระจุกหนึ่งครับ เพื่อมา ผสมยาไป Ocean Temple ที่ท่านผู้ชมได้ดูใน Minecraft EP Special นะครับ นั่นแหละครับ ได้ผสมยามาแล้วมันเหลืออยู่เยอะ ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ครับ เห็นเขาบอกว่า Nether Wart ราคาถูกมากครับ อ้าว อ๋อ อันนี้เป็นฟาร์มของคุณโจลิดี้ครับ แต่เนี่ยฟาร์มรวม 2 ฟาร์มนี้คือฟาร์มรวมครับ แต่ว่าฟาร์มนี้คือฟาร์มส่วนตัวนะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับของเขานะ มา เดี๋ยวเรามาดูบ้านของคุณโจดี้ก่อน จริงๆเรามาตอนแรกเราจะเห็นแค่เนี่ย นี่ครับ สองอันนี้ครับ สองอันนี้ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับเขาแบบเก่งวิทย์ขึ้นมาครับ อยากทำแบบต้านแรงฟิสิกส์นะครับแบบแรงโน้มถ่วงโลกทำอะไรกับบ้านของเขาไม่ได้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ แหลมไปเลยนะครับแบบใครอยู่นี่ไม่ต้องกลัวตกนะครับ <laughs> มันจะโหดไปไหนเนี่ย ซึ่งบ้านของทั้งสองคนนะครับนั่นคือบ้านของคุณนนเต้บอยนี่คือบ้านของคุณโจลิดี้นี่ครับคือจริงๆ ตอนแรกมันมีแค่ไอเนี่ยเป็นหอเดียวครับ อยู่ดีๆกลับมาอีกทีคุณโจลิดี้สร้างอย่างใหญ่ครับ นี่คือทางลงของบ้านเขาครับ ทางลงกับทางขึ้นครับ อย่างแรกอะเราจะสมมติว่าเรากำลังขึ้นบ้านเขานะโอ้บ้านใครเนี่ย ขึ้นไปดีกว่านี่ครับ นี่ก็จะเป็นทางบันไดขึ้นครับ อลังการมากนะครับ แต่ว่าอย่าพึ่งครับ ขอค่าหาเงินแป๊บหนึ่งเนี่ย อืออือ เฮ้ยทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลยครับโห นี่ผมปิดหลายอันมากเลยนะเนี่ย โอเคประมาณนี้ โดยดาบนี้ครับ enchant sharpness แค่1นะครับ แต่ก็ถือว่าแรงมากนะ เพราะมันเป็นดาบเพชรเนี่ยครับเอามีคนไปบุก Nether แล้วครับ we need to go deeper นะครับ โอเคพอเข้ามาปุ๊บ ปักไฟอย่างสว่างครับ เดินเข้าไปเจอแท่น armor stand นะครับสำหรับตั้งชุดเกราะโชว์เลย โอ้โหร่ำรวย มีทองเยอะไง แล้วก็ craft ธงมาด้วย ผมยัง craft ธงไม่ค่อยเป็นฮะ แต่เขา craft ธงแล้วก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยเลยนะ สวย เดินขึ้นไปอีกครับ จะเจอ armor stand แบบเหล็กครับ แบบอันนี้ทองด้วยและอันนี้ก็เหล็กนะเว้ย เท่เนี่ย ด้านซ้ายจะเป็นฟาร์ม อย่างที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ของโจลีดี้แล้วบันไดครับบันไดเขาอินดี้ครับแบบจะตรงๆไปมันก็นะไม่ใช่หรอกครับคือบันไดเขาพัก2ชั้นครับคือนี่ไง ปกติบันไดถ้ามันตรงแล้วมันจะลงยากแบบนี้คือลงแล้ว มันต้องชนหัวแล้วหัว แบบเจ็บเลยนะแบบคือปกติขึ้นมาของบันไดปกติคือต้องอื้อปักเจ็บนะครับเขาเลยคิดใหม่นะครับคิดใหม่ทำใหม่นะครับเป็นแบบนี้ครับ หยุดปุ๊บค้างนะครับแต่ถ้าอยากไปชั้นต่อไปก็ให้มาตรงนี้นะครับ ยังไงก็ชนอยู่ดีครับระดับผมแล้วครับชนหัวเจ็บมาก โอเค พอมาตรงนี้ปุ๊บด้านบนก็จะเป็นหลังคาดาดฟ้านะครับซึ่งเขาทำอะไรหรือยังยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูด้วยดีกว่านะครับ บ้านก็ไม่ตกแต่งทึบนะครับถือว่าดีนะสำหรับบ้านบนต้นไม้ครับ บ้านเขาก็เป็นแหล่งรวมของ แหล่งหาเงินนะครับทำไมแหล่งหาเงินล่ะครับค่า monster เซิร์ฟเวอร์นี้ได้เงินนะครับซึ่ง หลังคาไม่ปักไฟเลยนะเป็นแหล่งจุดเกิดนั่นเองนะครับก็หาเงินได้ไปตามๆกันนะครับไอ้ตรงนี้ท่าทางไม้จะหมด <laughs> ไม้หมดเหรอเนี่ยนี่เขาใช้ไม้ดำเหรอไม่น่าใช่ ดูเหมือนไม่ใช่ไม้ดำครับน่าจะเป็นไม้โอ๊กธรรมดาครับแล้วลงไงเนี่ยคราวนี้ <laughs> อยากลงแบบไม่เสียเลือดเลยครับ โดดไปนี่ฟาร์มเข้าเลยแน่ๆนะครับผมไม่ได้เอาโฮมาด้วยสิ ยอมเสียหน่อยก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับมีทางเข้าอีกทางนึงด้วยนะแต่ว่าเราจะไปเข้าหน้าบ้านครับ เป็นมารยาทที่ดีนี่ครับก็เข้าหน้าบ้านแทนดีกว่า พอมาหน้าบ้านครับตึกด้านบนผมพาไปชมเลยนะด้านนี้ก็จะเป็นห้องว่างโคตรใหญ่มหาว่าใหญ่เลยนะครับ very ใหญ่นะครับ ใหญ่เกินไปเปล่าวะ ไม่รู้เขาไปทำอะไรครับเอาไว้กำเนิด monster หรือไงก็ไม่รู้ครับนี่ประตูเขาอินดี้เหมือนกันครับสองสีครับโอ้โห เขาต้องการอะไรวะเนี่ยโอ้โหแบบสไตล์แบบ medieval หรือ modern <laughs> นั่นแหละครับพอตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเขานะครับส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านของคุณนนตี้บอยนะครับเดี๋ยวเก็บ Nether wart นิดนึงเนี่ย โอเค อันนี้ใครอยากได้ก็มาหยิบได้ครับแต่ว่าปลูกคืนด้วยนะครับขอแค่นี้ปลูกคืนด้วย เอามาวางตรงนี้ครับจัดสวยๆเนี่ยนี่คือบ้านของคุณนนตี้บอยครับเป็นบ้านแบบ บนต้นไม้ครับแล้วทำให้แบบกลมกลืนกับต้นไม้มากครับวาง protect ไว้เรียบร้อยครับเจียนไม่ได้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ของเขาครับยังไม่ค่อยตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่ตรงนี้น่าจะเป็นเตียงนอนมั้ง แต่เขาคงยังทำไม่เสร็จครับเพราะเขาเพิ่งสร้างเมื่อวาน นี่นนตี้ host นะครับ welcome นะครับ โอเคนนตี้นะครับส่วนตรงนี้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรครับ อ๋อตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านครับโหเห็นไหมเนี่ยภูมิปัญญาชนป่านี่ครับซึ่งด้านล่างเราก็พยายามจะปักไฟนะแต่ว่าบางทีเราปักไฟไม่ถึงกันจริงๆเนี่ยเพราะว่าเราแยกหน้าที่กันปักไฟนี่เองนะครับ แล้ว protect มันมากินเนี่ยเราเลยวางกันไม่ได้ครับก็จะมี เพื่อนบ้านมาเยี่ยมเยียนนะครับตัวเขียวๆนิดนึงนะครับถ้าทางจะแบบ กินใบเตยมาเยอะเปล่า <laughs> ใบเตยสีเขียวเหมือนกันเนี่ย <coughs> หรือว่ากินหญ้าข้างทางก็ไม่รู้นี่ครับ โอเค บ้านของคุณนนตี้บอยก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเราสามารถเดินเชื่อมสองบ้านนี้กันได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวผมไปบอกให้สองคนนั้นเขาทำทางเชื่อมกันแล้วกัน เดี๋ยวผมก็กล่าวว่าจะย้ายมาตรงนี้ครับ แต่เดี๋ยวหาเงินซื้อ protect ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ infinity ครับเขาน่าจะเอามาใช้ทำไอ้พวกนี้ครับ ด้านบนก็จะเป็นฟาร์มครับ ซึ่งฟาร์มเนี่ยใช้น้ำเยอะครับ เขาเลยต้องเอาบ่อน้ำ infinity มาทำมั้ง นี่ฟาร์มสวยว่ะ แต่กินพื้นที่มากครับ แต่จริงๆฟาร์มเนี่ยเอาน้ำไว้บล็อกตรงกลางบล็อกเดียวก็พอนะแต่ อันนี้ก็สวยอีกแบบครับอาจจะเน้นสวยบวกกับผลผลิตนิดหน่อยก็เพียงพอมั้งครับ นี่เป็นฟาร์มแบบ2ช่องนะครับ สวยว่าวิวตรงนี้สวรรค์เลยนะครับ ถ้ามีบ้านอย่างนี้จริงๆนี่ต้องเรียกว่ามีความสุขนะครับ happy เลยลันลา อ้าว หรือจะไฟ ปล่อยไปก็ได้ครับ โอเคครับ แล้วก็จะลงมานะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้าน NPC ครับ ซึ่งมี protect ของคุณนนตี้บอยอยู่นะครับ คือจริงๆเขาไม่ได้จะงกอะไรแบบลงทุนซื้อ protect เพื่อไป protect นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก เขาจะสร้างบ้านตรงนั้นเป็นอันแรกครับ แต่ผมเปลี่ยนใจบอกว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันกันดีกว่านะ มันจะได้แบบ อยู่ร่วมกันได้แล้วก็มันทำฟาร์มอะไรกันสะดวกครับ เดินทางหาของอะไรแบบนี้ง่ายครับ ตรงนี้มีไผ่ครับ เดี๋ยวเราทำการทุบให้หมดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด ทุบด้านบนให้หมดนะครับ นี่ แล้วเราก็มาปลูกครับ เพื่อคนอื่นผ่านมาแล้ว ทุบก็ทุบไปแค่ด้านบนก็พอนะ ไม่ต้องทุบด้านล่างไปด้วย เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวนั้นอีกอันหนึ่งแล้วพอแล้ว โอเค ตรงนี้ครับเป็นหมู่บ้าน NPC ครับ ซึ่ง ไม่ต้องหวังของเนี่ย เพราะว่าของ โดนเอาไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มันก็มีนิดเดียวเองตอนผมมา ของนิดเดียวมากครับ แบบ ลงเหมือง10วิ ได้เยอะกว่าครับ บอกได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บหนึ่งเนี่ย และหมู่บ้าน NPC นี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีสไตล์การสร้างแบบ high school นะครับ high เลยครับ <laughs> นึกถึง Hypixel เนี่ยครับ สูงเหลือเกินนะครับ สูงมากนะครับ high school แบบปกติมันแบบเป็นแบบ school แบบปกติไงแบบ แบบเป็นนักเรียนประถมครับอันนี้แบบมัธยมนะครับ คือมีการลึกเล็กลงใหญ่นะครับเฮ้ยรู้สึกตรงนี้มี protect อยู่ใช่ไหมใช่ครับเนี่ยเขาจะสร้างบ้าน บน บ้านหินนะครับ ของหมู่บ้าน NPC ครับ ก็คือบ้านนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนใจครับ ก็เลยไปซื้อ protect อันหนึ่งมาให้ ซึ่งลืมบอกนะครับใน protect ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ถึงเราจะ protect แล้วก็ protect แค่การทุบ กับการวางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ protect การเปิดกล่องอะไรแบบนี้นะครับ คุณต้องไป private ด้วยตัวเองเนี่ยผมสามารถย้ายเข้าย้ายออกได้ตามอัธยาศัยนะครับ ก็ถ้าใครเล่นเซิร์ฟนี้ก็ กรุณา private ด้วยนะ เดี๋ยวของหาย โอเค เดี๋ยวเรากลับไป spawn ไป ทำสิ่งที่ผมต้องทำก่อนก็คือไปหา อ้าว นั่นไง พิมพ์ผิดเลยครับ ต้องไปหาเงินนะครับ จาก pig zombie นั่นเองนะครับ pig zombie นะครับ จะได้เงินมากกว่าไอ้พวก monster ปกตินะครับ ได้เงินมากกว่า โดยปกติค่า ตัว monster ปกติน่าจะได้ประมาณ 5 ถึง 20 หรือ 30 นะครับ แต่ว่าถ้าฆ่า pig zombie เนี่ยจะได้ตกราวๆ ประมาณเท่าไหร่เนาะ อ๋อ 30 30 ครับ 30 บาท หน่วยเงินในนี้คือบาทครับ ประมาณ 30 บาทครับ ถือว่าเยอะมากนะ เพราะว่า pig zombie อยู่เป็นกลุ่มด้วย ถือว่าหาเงินได้เร็วมากครับ ถ้าอยู่กับ pig zombie ก็ไม่ต้องใส่ชุดเกราะก็ได้ครับ ถ้ากลัวเปลืองเหล็กครับ ก็เอาดาบแรงๆไปอันหนึ่งก็พอครับ แล้วก็มองหา pig zombie ศาสตร์นะครับ มีหมาใครวะเนี่ย ไม่ยุ่งดีกว่าครับ โอเค วิ่งหา pig zombie ครับ อ้าว เราเจอลูกค้ารายแรกแล้วเนี่ยยินดีให้บริการครับ ด้วยดาบอันสุดแรงเมพนะครับ เห็นไหมครับ เราได้ตกที่ 33 บาทครับ ซึ่ง ผมอยากให้อยู่เป็นฝูงมากเลยนะ เพราะผมเชื่อว่าผมสามารถจัดการ pig zombie ได้ เพราะดาบนี้ตี pig zombie 3 ครั้งตายครับ pig zombie เนื่องจากสภาพของ world มันไม่ปกติแล้วครับ มันโดนทุบจนเละทำให้ pig zombie มันเกิด ได้น้อยกว่าปกติครับ เราต้องไปที่ไกลๆนะ แล้วก็ ค่อยหา pig zombie ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่แถบประตู portal ครับ ซึ่ง ทำให้เราหา pig zombie ไม่ค่อยเจอครับ ก็ pig zombie มันอยู่ในที่แบบนี้ไม่ค่อยได้ไง นี่แหละครับ คือกฎของ ธรรมชาตินะครับ เราไปทำลายที่อยู่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาในการหาเงินก่อนไปซื้อ protect แล้วกันครับ เราเจอลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ เราจะทำธุรกิจขายตรงกันนะครับ เฮ้ย ขายตรงนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับปึ๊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 บโอ้โหจี๊ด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 ถึงกับจี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับแต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะ drop ได้บาท2บาทด้วยเนี่ย เพราะว่าค่ามันก็ มีขีดจำกัดเหมือนกันเนี่ย มันไม่ได้ดีตลอดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลูกค้าเด็กเล็กนะครับ ดูแลยากครับ ทับ back ได้ครับ แต่อยู่ไหนกันนะครับ ลืมไปครับว่าเวลาเราตายเนี่ยครับ pig zombie จะ respawn เนี่ยครับ ซึ่งเราเหลือมีเงินเท่าไหร่แล้วนะ ขอดูก่อนมีเงินเท่าไหร่แล้ว ถือว่าเยอะแล้วครับ กลับ spawn กันดีกว่านะครับ อย่าหน้าด้านอยู่เลยดีกว่านะครับ แล้วเราไปซื้อ protect กันเลย โอเคนะครับไป นี่ครับ protect ของเราเนี่ย ซื้อเลยนะครับ1ก้อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไป หา ที่บ้านก่อนเนี่ยไปหามุมสร้างก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดกันอีกทีว่าจะหาวัสดุอะไรมาสร้าง โอเคนะครับมาแล้วถึงแล้วนะครับถ้าใครนะครับ เห็นผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วผมอยู่บ้านนะผมจะไม่รับ TPA นะเพราะว่า เดี๋ยวมีคนมาสร้างอะไรแบบนี้นะครับมันจะทำให้มีปัญหานะครับ หนึ่งเลยครับทรัพยากรแถบนี้มันจะหายอย่างรวดเร็วสองคือมันจะเริ่มไม่สวยแล้วเพราะว่ามีคนมาสร้างเนี่ยคือถ้าสร้างแบบปกติแบบสร้างบนต้นไม้สวยๆแบบเนี้ยยังโอเคแต่บางคนเขา มาสร้างเพื่อปักหลักหาทรัพยากรอย่างเดียวครับไม่ได้เพื่ออยู่อาศัยครับ ก็เลย อาจจะทำให้มีปัญหาภายหลังได้ครับ ก็มีบ้านตรงนั้นแล้วใช่ไหมไอ้ตรงนั้นคือแกนหลักเป็นศาลกลางใช่ไหมศาลเตี้ยศาลเตี้ย สู้ศาลสูงได้ไหม <laughs> เอาศาลมาตั้งสูงๆมีบ้านตรงนั้นมีตรงนี้ก็ต้องมีตรงนี้ดิครับมันไม่ได้ครับ ต้องเอาให้ครบครับโอเคครับเรียบร้อยครับกับ protection เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันต่อเนี่ยครับ ก็ขอเลยนะถ้าใครเดินมาเจอผมตรงนี้หรือบ้านกันแถวนี้เนี่ย กรุณา อย่าสร้างแถบนี้นะครับหรือถ้าจะสร้างก็บอกกันก่อนก็ได้ครับเผื่อจะได้รู้อะไรแบบนี้ โอเคนะครับเป็นอันเข้าใจนะเพราะว่าเราไม่มีแอดมินสนับสนุนครับโดนเกณฑ์ขึ้นมาทำไงครับโอ้โหหลับไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับ Minecraft ◄ชิว► Survival นะครับชิลเหลือเกินนะครับ นึกถึงซิลท็อกขึ้นมาเลยนะครับฉีดแมงสาบนะครับโอเค มา Diamond Damage 7โอเคมาสำหรับ part หน้านะครับเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับก็มาดูกันนะครับผมลืมแป๊บนึงเกือบปิด โอเคครับ <laughs> ลืมไปว่า Minecraft ◄ชิว► Survival ผมกะว่าจะตอบคอมเมนต์ในตอนสุดท้ายที่เขาถามกันมานะครับก็คือถามว่าถ้าจะเล่นกับผมจะเล่นด้วยได้ไหมนะครับก็มาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเห็นผม on ก็คุยกันได้นะครับหรือถ้าผมไปเล่นอะไรกันแบบเนี้ยผมอาจจะชวนถ้าอยากมาก็มาได้ครับ ผมอาจจะมีชวนก่อนที่ไปบุก Ocean Temple เนี่ยผมชวนแล้วนะแต่ไม่มีใครมาครับ ไม่มีใครมาชวนแล้วในเซิร์ฟเวอร์เลยไม่มีใครมาครับ ก็มีแต่คุณโจลิดี้ครับที่มาครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ถามมาแล้วผมไม่ตอบนะครับสำหรับบางคนนะบางคนผมอาจจะตอบไม่ออกแต่บางคนที่ผมจะตอบแต่ตอบไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากไม่ได้ลิงก์ account กับ Google Plus ครับให้ผมตอบไม่ได้จริงๆครับโอเคเดี๋ยวเราขอปิด part ด้วยความเท่นิดหนึ่งนะครับ คือการไปต่อยกับซอมบี้นั่นเองเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ นี่โหทางลงอย่างเท่ตรงเนี้ย หาเงินหน่อย โอเคครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใน part หน้านะครับ และคลิปหน้านั่นเองเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ โอเค สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เอ้ยโอ้โหสำหรับ part นี้หลายรอบแล้วสวัสดีครับ